เฮ้ยเสียงเกมดังวะครับ
เฮ้ยไม่รู้อัดแล้วครับผมโอเคครับสวัสดีชาว BADNESS GAMER นะตอนนี้ทุกท่านอยู่กับที่เกม HoN นะฮะ
ครับผม
เออ
โอ้โห อ่านไม่ถงไม่ถามเลยครับ
เราจะมาโชว์เกียนกันดีกว่า เฮ้ย โอ้วิสเลเยอร์ เย็ดเคมี โซซาลิสโซซาเฮียว่า <laughs> ไม่ได้เล่นนาน เฮ้ยเรา
เอาเลยครับ
เป็นตัวโหดเราต้องเล่นแท้งเราต้อง
เฮ้ยเอาเว้ยเล่นแทงเว้ย่
นี
นี่
คุณระเบิด
เอาเว้ย
คุณระเบิดเยสไมดัส
เซอร์บิงสิงดัน
มีไมดัสด้วย มีไมดัสด้วย ตัวเฮียอะไรวะสมบัติสิ่งดันนี่อะไร <laughs> ตัวเฮียตัวใหม่เหรอ
ตัวใหม่ครับตัวใหม่
เซอร์เบนซิงเบซิงทอนคุยนี่ชื่อมึงเหรอเนี่ยเซอร์บิงเซนทอน
เซอร์ครับ
โอ้ยเฮียไอเซอร์ไอ้สัส
เอาหน่อยเว้ย
เราจะมาโชว์ความเกรียนกันนะฮะไม่ได้เล่นประมาณ ก็นานอยู่นะ 4-5 เดือนแล้วไม่ได้เล่นเลย
ใช่ครับผมเป็นพยานได้ครับ
จะมาดู โอ้โอ้โห โอเคออกอะไรดิตอนนี้เล่นมิดโอ้โหเดี๋ยวนี้มีแสงด้วยโอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นี่วอเดนลิมิเต็ดอวตารนี่
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวออกอะไรดีวะ
เอาขวดแม่งเลยครับ
ขวดอยู่ไหนวะ โอเคเจอละ ไปปา โอเคเย็ดเคมันวอร์เดน นั่นนี่ว่ะอะไรไม่รู้ช่างแม่ง นี่จอมได้แค่นี้เหรอวะเย็ดเคจอมสูงกว่านี้ไม่ได้วะไอ้สัสเลย
จุลศิกตา
เดี๋ยวมันกับดัก มาอย่านะมึงกูชนนะเว้ย
เอ้ย
เย็ด
เอ้ย
แต่มันก็ฮุกหรอก เอาไอ้ตัวนึงไปไหนนะอ๋อมาแล้ว อย่านะมึงกูช้างนะเว้ยกูเช็ดยางนะเว้ยกูเช็ดยาง
ช้างด้วยเช็ดยางด้วย
กูเช็ดยางนะเว้ยแต่อย่านะเว้ยโอ้ยเฮียแล้วกูก็ตีใกล้นะโอ้ มาดีนายดีนายไม่ได้ นี่ไงกูลัดช็อตกูโหด นี่ไงดีนายเฟลเย็ดแม่ พ่อมึงขายดาบวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยรีบเหรอรีบเหรอโดนแล้วตายเหอะ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้ยสัสเอ้ยคุยเล่นเฮียแล้วเนี่ยโอ้โห โอ
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยได้อยู่ได้อยู่
้
ตีไป
อะไรไม่อย่างนั้นอะไรของมึงมึงพูดอะไรโอ้โห
ไม่อย่างนั้นอะไร
เอาเย็ดเคมีการปัก อะไรวะมันพูดอะไรวะมันพูดอะไรวะ มันพูดอะไรวะ
อะไรอุ้ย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 อะไรลอยมา
โอ้เหี้ย
อะไรลอยมา โอ้ยสวยเอาโซ
โอ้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 
เอาวิเลเอา
โอ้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 
จึ๊กเอา
ตีแม่งเลยทีหนึ่ง สัตว์เอ้ยกูมองไม่เห็น
หวานแม่งตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ
เอาติดยันมาโอ้โอ้ตายครับอย่างนี้
แย่เม็ดแย่เม็ด
เยสสตันสวย เดี๋ยวนะ ไม่รู้แล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
อัพอะไรดีอัพอันนี้ เดี๋ยวยังงงๆอยู่ กับกูปะล่ะโอ้โถ
แย่เม็ดมากเลยครับ
เอาไม้กูไม่อ่ะมีเกาะกูมีเกาะ ตัวที่จะตีกูวะคลิปตีกูแรงจังเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยสวีเวตออกครับ800
อย่านะมึงอย่านะเว้ย อย่าฮุกกูนะอุ้ยเหี้ย
ไอ้ มันไม่ได้จะฮุกพี่ครับแต่พี่เดินไปให้มันฮุกเอง
โอ้ไม่ดัดไม่ดัดโอ้โหไม่ดัด
เฮ้ยเอาเว้ย เหี้ยเหี้ยเอาเว้ยไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยได้แค่นี้
ได้อยู่ เอาเหี้ยใบคลิปมา
โอ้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 
เอา
มันพูดเหี้ยแล้ววะ อะไรเป็ดๆเยอะๆอะไรไม่รู้โอ้ไดโนเสาร์
เอามาเริ่มเกมใหม่อะไรวะ
เฮ้ย
ไม่เอานะ
มันพูดคุยแล้ววะ
มันพูดอะไรของมันปิดไมค์ได้ครับ ปิดไมค์เลยครับเชื่อผม
ช่างแม่ง <laughs> ช่างมันช่างมัน
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่พลังพลังเหรอพลังเหรอ โอ้โหโอ้โหกูจะตายแล้ว โน
ไม่ตายแน่ครับพี่ก้อง
โอ้โอ้โอ้
ไม่ตายเราเทียบ
สตันขอสตันโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยสตันมานาไม่พอโอ้กันเบดกันเบดกันเบด เฮ็ดแม่กันเบดตายไหมนั่น
โอ้โหแม่งเอ้ย แฮตทริก
เดี๋ยวกูยังงงอยู่ ผมไม่รู้กูออกเหี้ยอะไรออกมาหมดแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
ใคร โอ้โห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 พลังมากเลยดิ เอ็ดเคพลังสัตว์อะ
รีบบอกว่า
แม่งพูดเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยสีเหลืองอะ แล้วข้างหลังต้องเปิดไมค์ทำเหี้ยอะไรแฮะสัตว์มึงคิดว่าพ่อมันเอาโดนดึง
เอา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 
เอาเฮ้ยกูไม่เอากูไม่เอาไอ้สัตว์
เอาเอาเอา
โอ้ยเหี้ย มึงไม่ตายเหี้ย โอ้
โอ้โหทีมเราแจกมากเลยครับตานี้
โอ
เอาเอาเอาหลอนหลอน
้
ไม่ได้หลอนเอานกจิกนกจิก
หล่อ กำลังขึ้นเหี้ยอะไรล่ะตายห่ากันหมดแล้วมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยพ่อเป็นดาราแล้ว
เฮ้ยสวิเบตโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวตาย เฮล
เฮล โอ้โหมาแล้ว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 
ล็อกมาอะไรสวย
โอ้โหสวยมากกูวุดเลยครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกือบโดน
โอ้โหไอ้เหี้ย
NWD
Invisibility ครับสตันมากเลยโอ้
ไปขี่รถกู เอาละสัตว์เอาละสัตว์
ไมดัสไอ้เย็ดแม่ไมดัส ตายซะไอ้สัตว์สวิเบตเย็ดเคกว่าจะได้คิวโอ้โหพลัง กูไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เจ๋งอะมึง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยโดนตันตาย อื้อหือ
ไหนวะอยู่ไหนกันวะ โอ้ยเหี้ยกันเบสอ่ะ double damage เก็บไปเลย เพราะแต่มัน rune มันเกิดตรงนี้แล้วเหรอ
ใช่ครับ มันปรับใหม่
เอาดึงกูไปอีกแล้ว
เอา ครับจังหวะนี้โซ
โอ้โหดึงกูไปอีกเลยปิดเสียงแม่งได้วะไอ้เหี้ย ปิดยังไงวะ
ปิดดีครับ ไอ้ตรงไอ้มันขึ้นไมค์มันอะเขียวๆอะครับเวลามันพูดอะ
ไหนวะปิดตรงไหนวะ กูเห็นแต่รายงานพฤติกรรมไม่เหมาะสม ใครเอาบนวะ
ไอเสียงสนทนาครับ
ส่วน ไหนวะอันนี้กูไม่ได้โง่นะกูโง่จริงนะเนี่ย
ไอ้ตรงตัวมันอะไอ้ตรงไอ้ช่องสีเหลืองๆมันนะครับ ข้างๆช่องสีเหลืองๆมันอะ
ข้างๆช่องสีเหลืองๆอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปะ เอ้า ชิบหาย
โอเคโอเคโอเคได้ละได้ละเสียง
โอเคครับ
โอ้โหไอ้เฮียคนพ่อคนแม่ อย่าโอ้โหอย่าพอเถอะ ไม่เอาเลย โอ้โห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 
เอาไปเองไอสัตว์ ไอสัตว์
อย่านะอย่าฮุกกูนะไม่เอาแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่ได้โอ้โห
ไม่ดีไม่ดีมั้ง
โอ้
เอ้ยโอ้โหแม่ง
โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่ให้คีบกูหน่อยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ตีสนุกเลย เอาละครับตายแน่ๆครับโอ้โหฟึบอันติเรียบร้อยครับ
<laughs>
เอานี้ไปแล้ว ซื้อ
ไอ้เหี้ยดึงอีกแล้วไม่โดนพี่
เอาเหี้ยซื้อผิด ฟักแมวช่างแม่งกูไปแล้ว โอ้โห ดนตรีแม่งอลังการเหลือเกินคุณพ่อคุณแม่
ตื่นตื้อดืนไอ้เหี้ย
ไอ้ตือเดินเนี่ย
เราไปโซ่นั่นแหละหำไอ้หำ ดีไปเออสวย
โอ้
อืมสวย
มาปะล่ะมาปะล่ะมาปะล่ะโดโดมาดิพลังของกู มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนครับ โอ้ เอาไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว
โอ้กูอีกแล้วกูอีกแล้วโอ้อู้อู้ กูเดินไม่ได้อู้ อู้ bitches โอ้ ไปกูเถอะ no ไปกูยาอู้ว้าฮ่าฮ่าฮ่ากูรอดแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยใครโดนกระทืบอยู่ใครโดนกระทืบอยู่โอ้โห โอเคกูจะไป
เอ้ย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  มาไง แถ
แผลเหี้ยโดนคีบไอ้สัตว์ มาเอามาให้กูหน่อย
ไหนคลิป เฮ้ยเหี้ยเอาตัด
โอ้ ลีชิต
แย่เม็ดโซชาร์จ ปุ๊กกูตายก่อน
โอ้โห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  เนเมซิส
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอารูนไม่เก็บอีก
มาหมาจะเกิดแล้วฮะบอกหมาจะเกิด
โถเอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมูนี่พี่ปื้มเขาบอกมาครับ
แล้วก็ออก ออกไอ้นี่
เอา อีกละ
เฮ้ย 1,100 รอตังค์รอตังค์รอตังค์ก่อนรอตังค์ก่อน <laughs> แป๊บ6 7 8 9โอเคไปแล้วไปแล้วมา
เอาจิก จึกหนึ่งที ใบหนึ่งที
เสียวโดนดึงมาอย่างเดียวเลยจริงๆไม่ให้กูไม่ให้คลิปมึงหรอกเอาคลิปให้กู
ไอ้เหี้ย
เอาคลิปให้กู เอาติดโอ้โห
สมน้ำหน้าแต่กูดีนักไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย ขอรูนขอรูนไอ้สัตว์ขอรูน
อย่าฆ่ากูอย่า โอ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุกอย่ากระตุก เช็ดเค
โอ้โหยังกระตุกอีกแล้วครับซอมบี้
ผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นแล้วมึงเลือกทำไมเฮ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนเออดึงกลับสวยดึงเพื่อนตัวเองกลับ
โอ้โหโอ้โห
นกจิก มาดิมาดิสัตว์ เอาดิ
ไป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  โอ้โหกูจะไปทันไหมนะดูความเร็วในการวิ่งนะฮะ โอ้โห
เอาดิสัตว์เอาดิเออสวย ตื่นตื่น ตื่นตื่น
What the เสียงอะไรวะ
จิก มึงชาร์จใส่ไข่วะใส่ลมเหรอสัตว์
เมื่อกี้อันตีเหรอวะ
แม่งมันต้องชาร์จนะ
มันอันตีคือทำอะไรวะ
ก็ชาร์จอะแล้วมันก็ปล่อยพลังหาอะไรไม่รู้ไป
ป้อมป้อมป้อม สัตว์นี่ก็ยิงกูจังเลยโอ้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  เอาไปสัตว์เอ้ย
อันตีใส่แม่งเนี่ยครับพี่ก้องอันตีเลยอันตี
ตีแล้วอันตีแล้วอันตีแล้ว
สักอย่าง
โอ้โหกูเป็นกบ
ไอ้เหี้ย
กูเป็นกบอยู่โอ้
ไม่ กูจะไม่ตาย
ไปแล้วไปดิไอ้เหี้ยโอ้โหอันใบโดนเหี้ยแล้ววะ เฮ้ยทำไมโอ้โหทำไมตัวกูแหลกจังวะ เน็ตเค
อุ้ย โอ้โห แชมเปี้ยนออฟนิว
แฮตทริก
แฮตทริกคันมะนาว
โอ้โห ให้กูไปยังไง
ปีศาจกระหายเลือดแล้ว
แม่งจะ immortal แล้ว อุ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ย มือยาว มือใครยาวสาวได้สาวเอา
โอ้ยวุดอีกแล้ววุดอีกแล้ววุดอีกแล้วแล้วก็วุด กันเบดกันเบดกันเบด
เดี๋ยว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 
โอ้โหโอ้โหตีเอาให้ตาย โอ้โหไม่ไหวว่ะ นั่นแหละ โอ้โหเพลงมึงฟังแล้วขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นเลย
ไป
เฮด โอ้โห
เห็ด ได้เห็ดด้วยโอเคเลย
นะเล่นฮอนได้เห็ดด้วยครับ
<laughs>
เฮ้ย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 เอาสัตว์โอ้ชาร์จมึงชาร์จอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โหได้อยู่
ว้าได้อยู่ไงล่ะไงล่ะไงล่ะพลังการสตันโอ้
ปล่อยหมา
มันนานจังวะกูโดนอะไรวะเนี่ย โอ้
ไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โหไม่ไหวนะไม่ไหวโอ้โหอันติอย่างนี้เละครับเละ
โอ้โห
หนีเถอะชาวไทยหนีเถอะชาวไทย วายสตันโอ้ โหได้คะแนนละกู ตายเป็นตายไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โอ้ไม่เอากูไม่อยากตายอ่ะ
ไปแล้วครับช้างล้ม
โอ้
ช้างล้ม
โอ้โห
เฮ้ยไอ้สัตว์ดึงโดนด้วยไอ้เหี้ย no
พลังพลัง
ปล่อยกูไป
เขาเรียกว่าพลัง
ปล่อยกูไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนมึน
เร็วเร็วเร็ววิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิวิ่งวิ่ง
เอวิ่งนี่เอ
โอ้เอาติดติดโถ่เอ้ย
ปอกเด้งสองดอกเอ้ยปอกเด้งสองดอกเว้ย
ดอกเดียวก็พอแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้
ลูกหมูสามตัวเว้ยมาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้เหี้ยโอเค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 
วอเดนขึ้นเว้ยวอเดนขึ้น
วอร์เดนขึ้นแล้ววอร์เดนขึ้นแล้ว
ให้กูให้กูไอสัตว์ไม่ให้กูวะ
<laughs> ด่าด้วยมี
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนโดน
skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่งโอ้
โอ้โหแม่งโคตรเด็กแรกกันกู แตกแล้ว
โอ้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  holy shit โอ้รอดก็เทพแล้วล่ะครับจังหวะนี้
ตื่นตื่นตื่น ออกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ชาร์จแล้วชาร์จแล้วบุ้ม
ออกเหี้ยอะไรดิ
หน้าแหกหน้าแหกโดนไปเลย
เอาวินวอล์กแม่งเลยกู
ไม่รู้กูออกต่อกระดูก เอาไปให้หมาแดกสัตว์เลย โอ้โหไมดัสเจอกันเบด
ตุ๊บ อะไรกันเบียดทำเชี่ยอะไรทำเชี่ยอะไรทำเชี่ยอะไร
เอากันเบดเมากันเบดเมากันเบดเมา
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ไม่ดิ้นอยู่แล
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
้
ดิ้นครับอย่าดิ้น
ว
สองดอกสองดอกสามตัว
มาเด้มาเด้อันติกูติดตามอันติกูติดตาม อันติกูตามขอ2 วิขอ2 วิและ1 วิเรียบร้อยแล้วจัดการจัดการสตาร์ไลเฮีย
จตุรเทพไอ้สัตว์ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอาเว้ย
มาปะล่ะโอ้โหอันติกูเลยว่าโอ้โห
เทพ เอ้ยอันยิงอันตีหนีแล้ว
โอ้ยเฮียหลุดจอหลุดจอรอจุด ไม่ สัตว์เอ้ยเอ้ยสตันไม่ทันว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยโดนโดนโดน
โอ้โหโอ้โหโซโซโอ้โห โอ้โหโซโซ
อุ้ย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 
โซโหดโซโหด
โอ้โหแม่งเอ้ย
เฮ้ยกูยังพอไหวอยู่มา ไม่ด้วยไม่ด้วยใจเย็นไม่ด้วย โหไม่ด้วยกูโหดจังเลย ผม
มาแล้ว ตื่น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 ลงแล้ว
ว้าไม่โดนเลยเย่
มาแล้วจังหวะนี้เอาตัวหลังตัวหลัง ต้อง ลาดลาดลาดตัวนี้ตัวนี้ของกูตัวนี้ของกู จึกปัก
มาปะล่ะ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 โด
ดิ
พี่มึงพลังมากเลยเดซะได้
เอ้ยสองดอกแล้วเว้ย สัตว์บอกว่าอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
โอ้ย มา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 ไอ้สัตว์เอ้ย
ทำเชี่ยอะไรได้ขนาด
เอาเดี๋ยวพลังเขาเรียกว่าพลังในการกระทืบ
ดี เอ้ยตัวหลังตัวหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังไปกำลังไป
ว่ะเอ้ยเอ้ยอีเหี้ยโอ้โห
โอ้ โหไปไหน
อีบาทโอ้
ไปไหนไปไหนไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละโอ้โหโอ้กันเบ็ด โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไปแล้ว ไม่ไม่อย่าฆ่ากูเนื้อกูไม่อร่อยหรอกเอ้ยไปแล้ว
จำจำเร็ว
ครับ โอ้
ผมยังตายเหรอวะ เอาดิสัตว์เอาดิมาดิมาดิเอาดิ
มาดิมาดิวาเดนดูวาเดนกูวาเดนกูซะก่อน
เอาดิเอาดิ
เออเอาไปเลย โอ้สวิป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 อุ้ยโอ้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 อันติใส่กูคนเดียวเลยโอ้
โอ้ยเยอะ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  วินอกกดวินอกโอ้โหแม่ง
อันติใส่กูคนเดียวเลยครับแล้วจ้างอะไรไปรอดครับผม โอเค ออกอันนี้แล้วกัน
เอ้ยเอ้ยเอา มาแล้ว มาแล้ว
โอเคไว้อันนี้
ปัก
โอเคออก
ลูกหมู3ตัว ไอ้เหี้ยขอ3ตัว
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น ชาร์จแล้วโอ้โหชาร์จแล้วยังโหดชาร์จอะไร กูขอละกันโอ้
หมู3ตัวนี่
อินวิท มาปะล่ะมาปะล่ะ มาปะล่ะกูดีนายมา อย่ากระตุกอย่ากระ มึงจะเอาใช่ป่ะวะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยกูเป็นคนหน่อยได้โอ้ยกูเป็น ให้กูเหลือค่าทีความเป็นชาติหน่อยเฮีย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เฮีย
โอ้ยอิมโมโท
immortal แล้วใคร immortal วะ โอ้โหโคเด็ก
เหี้ย
เรียบร้อยโหดีอะลองหนทันลองหนทัน
ตาย มา
เอาโซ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 ตัวปิ๋วเดียว
โช
immortal แล้วเอาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ไอกากเอ้ย โอ
วินวอล์กวินวอล์กข้อวินวอล์กหน่อยโอ้โหแม่งเอ้ยไม่ทัน
ย
เลดคูปิชัน
Payback Regen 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 เอามาให้กู
แปะฟ้าด้วย
Regeneration ไม่ใช่เกอร์เจนนะฮะทุย <laughs> เมียยังจะมีอารมณ์เล่นอีกสัส
Girl Generation ยังยัง
อย่านะ อย่านะ
เล่นมุกอยู่ได้อยู่
อย่าอย่านะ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  อย่านะพลังพลัง โดนอีกแล้ว
ไปแล้ว
รีบไปไหนวะไอ้เย็ดแม่
ตื่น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 
ulti ulti ไปเลย ulti กูไปเลย ulti กูไปเลย โอ้โหไม่ให้กูแบบเปิดกงเปิดเกาะหน่อยได้ไหม ฆ่ามัน โอ้โหเลือดบางทีเลือดกูก็เหลือเยอะไปนะเฮ้ย โอ้โซโซโซ
ซอยเร็วซอยเร็ววาเดนซอยเร็วอือหืออือหือเป็นเส้นเป็นสาย
โซ
เอามาทำเชี่ยอะไร
โอ้ยเหี้ย
มาทำอะไร
มายิง แม่งอุตส่าห์มายิงกูเลยวะเนี่ยโอ้โหไอ้นี่โหดสัตว์เลยแม่งบิงมายิงกูเลย อุปกรณ์ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่กูด่ากูหรือเปล่า
ขอตีทีนึง
โอเคไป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 
เอ้าตายได้ไงวะ
โดนอะไร
ไม่รู้
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
กูตายได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
วอต
เฮ้ย double damage กูเก็บ
หลอก
double damage แล้วครับพลังแห่งแท้งฮะ
กดขวดแท้เลยครับ แล้วก็ลุยครับ
ยังยัง ยังยังยัง โอ้โหโอ้โหกูล้อเล่นกูแค่ล้อเล่นไว้มึงก็ใจเย็นกูหน่อยได้โอ้โอ้โห โอ้โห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  โอ้อย่ากระตุกล้อเล่นอย่ากระตุก
ตรงที่ ตุกกระตุก
โอ้กระตุก บุ้มเย็ดเคสวยสวย
ลูกหมูสามตัว
รู้สึกลูกหมูมึงเยอะมาก
จตุรเทพ เกียนเทพเมฆขิงขิง
โอเคเจโนไซด์แล้ว สัตว์ ฝั่งแม่งคิวเยอะกว่านะแต่ฝั่งเราไอ้นี่กว่า ฝั่งมันไม่มีฝั่งมัน
เกียนเทพเมฆขิงขิง
ไม่มีแท้งป่าวะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโหบอกแล้ว
เกียนเทพเมฆขิงขิงแล้วโอ้พี่เกมกลับมาได้ชนะกลับมาชนะได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
นี่ บอกแล้วพลังแห่งแท้งเว้ยเขาเรียกว่าพลังแห่งแท้ง
มาดิ อะไรสัตว์ซอยซอยจากข้างนอกเอาซอย
มาปะล่ะ
ซอยซอย
อะไรวืดโอ้โหวืดงี้ไปนอนโอ้ยเฮีย
เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อือหือ
โอ้ ไม่โดนเลยเลย โอ้กูล้อเล่นโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่น้องโอ้โอ้ชิตโอ้โอ้
โอ้พระสงฆ์
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นนิดนึงโอ้โอ้เย่โอ้เย่
โอ้โห
มึงทำอะไรกู
สี่ตัวมีกล้อง สี่ตัวแม่งรุมมีกล้อง
โอ้โอ้ช้างช้างเย็ดช้างเย็ดโอ้
มาแล้วซอยเร็วหนัก
โอ้ไมดัส แข็งไปแล้วแข็งแล้วโอเคแล้วไมดัสก็ตายแน่นอนครับปึ๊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 บ
มาครับ เฮ้ยตื่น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 แล้วเอาแล้ว
ตูมหน้าแหกแล้วโดนดึงกลับเย็ดแม่ทำไงต่อโอ้โหมีการดึงอีก ตีหรือสกิดนะฮะ โอ้ย
เอา วันนี้ไปซอยแล้วจึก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  มาวันนี้เกิดวันนี้เกิด
อย่าให้วาเดนเกิดครับ
พร้อมแล้วจึกจึกจึกรีบเอ็นจึกจึกจึกโอ้โหวันนี้ตีเป็นเส้นอือหืออือหืออือหือ
ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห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 
โอ้โหซอยเร็วมาก
แล้วชัยชนะตกเป็นของทีมกูฮ่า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 
เรียบร้อยครับ โอ้ย
ฮ่าฮ่า
นะ
บึ้ม ไม่บึ้มเหรอ เอาต้นไม้ต้นไม้งอกต้นไม้งอก
เออ ต้นไม้งอก
เย็ด นึกว่าจะบึ้ม โอ้โหเรื่องหัวใจด้วย
โอเคครับ นี่